สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวันใหม่นี้นะคะที่เราจะได้มีโอกาสมาอ่านพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งในทุกๆวันนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เริ่มต้น การ ดำเนินชีวิตหรือทุกๆวันด้วยพระวจนะของพระเจ้าหรือให้พระเจ้าทรงนำในชีวิตของเรานะคะ ในวันนี้ก็ได้นำ พระธรรมกิจการบทที่สองนะคะข้อที่สี่สิบสามถึงสี่สิบเจ็ด มาใคร่ครวญกับพี่น้องทุกท่าน กิจการบทที่สองข้อสี่สิบสามถึงสี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า เขามีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน และพวกอัครทูตทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญหลายประการ บรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้นก็อยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียว และทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้นเขาก็เอามารวมกันเป็นของกลาง เขาจึงได้ขายที่ดินและทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่ คนทั้งปวงตามที่ทุกคนต้องการ เขาได้ร่วมใจกันไปในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านของเขา และร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจกว้างขวางทุกวันเรื่อยไป ทั้งได้สรรเสริญพระเจ้าและคนทั้งปวงก็ชอบใจฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอดมาเข้ากับพวกสาวกทุกวันทุกวัน ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ก็เป็นพระคำที่ พี่น้องหลายท่านคุ้นเคยนะ แล้วก็บางท่านก็ได้นำบทนี้มาเพื่อหนุนจิตชูใจการเป็นคริสตชน ซึ่งกันและกันนะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ในพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นความเชื่อของคริสตชน รุ่นแรกนะรุ่นแรกที่ ได้มีประสบการณ์ในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและก็ พระพระเจ้าก็ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเป็นผู้ช่วยนะ ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ การรวมกันณที่แห่งเดียวก็คือการ มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ในสถานที่เดียวกันพร้อมเพรียงพร้อมใจกันนะ เราก็เห็น จากสิ่งนี้ว่าเมื่อคริสเตียนเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การอยู่ร่วมกันด้วยสันติสุขและการสรรเสริญพระเจ้าก็เกิดขึ้นนะ แล้วก็ สำหรับสถานนมัสการของพี่น้องคริสเตียนในยุคแรกนะซึ่งในขณะนั้น ยังไม่มีสารธรรมหรือ สถานนมัสการเป็นส่วนของพี่น้องคริสเตียน แต่แต่ได้ใช้สถานที่เดียวกันของ ชาวยิวในขณะนั้นแต่ ใช้บริเวณลานพระวิหารในการร่วม สามัคคีธรรมหรือทำกิจกรรมต่างๆของพี่น้องคริสเตียนที่นั่นนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าและสิ่งหนึ่งที่ <coughs> เราเห็น การหักขนมปังนะการหักขนมปังนอกจากจะเป็น พิธีมหาสนิทนะซึ่งองค์พระเยซูคริสต์ได้ตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นการระลึกถึงพระองค์หรือพระคุณของพระเจ้านั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าพี่น้องคริสตชนคริสเตียน ในยุคนี้มักจะเอาขนมปังมาเพื่อจะแบ่งปันซึ่งกันและกันนะก็เป็นการสามัคคีธรรมรับประทานอาหารร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่เราเห็นถึงการแบ่งปันซึ่งกันและกัน และสิ่งหนึ่งที่เราเห็น เมื่อคริสเตียนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็การช่วยเหลือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็จะตามมานะเราสังเกตเห็นว่า แต่ละคนได้ขายทรัพย์สิ่งของอะไรต่างๆนะแล้วก็เอามาเพื่อจะแบ่งปันซึ่งกันและกันตามที่คนทั้งปวงนะคนทุกคนต้องการ อันนี้เราก็เห็นถึงการ การช่วยเหลือสังคมหรือทำ สาธารณประโยชน์หรือการช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากนะและการหรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่มพี่น้องที่มีความเชื่อด้วยกัน เป็นสิ่งที่เราได้มีโอกาสรับใช้สังคม นะรับใช้สังคมแล้วก็นำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือองค์พระเยซูคริสต์ไปสู่คนทั้งหลายนะไปสู่คนทั้งหลายที่เห็นว่าพระเจ้าเรานั้นเป็นความรักพระเยซูคริสต์นั้นก็มีความรักที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา พระองค์ทรงมีพระคุณเราก็นำสิ่งเหล่านี้ไปสู่คนทั้งหลายคนทั้งปวงที่จะได้เห็นแล้วก็ได้ซาบซึ้งถึงพระคุณความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันนะก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็มี ประโยคหนึ่งนะเขาไม่ได้เอ่อเขาบอกว่าเอ่อ ร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจกว้างขวางทุกวันเรื่อยไปนะทุกวันเรื่อยไป ซึ่งไม่ได้ทำชั่วประเดี๋ยวประดาวหรือเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็หยุดไปนะแต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้เราได้เห็นถึงพี่น้องคริสเตียนที่ <coughs> ร่วมสามัคคีธรรมกันนั้น สม่ำเสมอนะสม่ำเสมอไม่ได้ขาดนะก็เป็นแบบอย่างให้กับชีวิตของเราเช่นเดียวกันในการร่วมสามัคคีธรรมไม่ว่าจะเป็นกับองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคริสเตียนด้วยไปเราก็ต้องมีการสามัคคีธรรมกันอย่างสม่ำเสมอนะเพราะว่า ในการสามัคคีธรรมหรืออย่างเช่นในคริสตจักรก็จะมีกลุ่มเซลล์ต่างๆ ก็เราก็จะเห็นถึงว่าเราได้มีโอกาสที่จะขอบพระคุณพระเจ้าแล้วมีโอกาสที่จะหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนะใน ปัญหาหรือในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันและอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เราได้มีการรับประทานอาหารร่วมกันก็คือทำให้เรามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นเพราะเรามีพระเจ้าองค์เดียวกันพระเยซูคริสต์องค์เดียวกันแล้วก็พระวิญญาณสุดองค์เดียวกันจึงทำให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ เราเห็นถึงว่า พี่น้องคริสเตียนนี้นะคริสตชนนี้ได้สรรเสริญพระเจ้า นะแล้วสิ่งหนึ่งก็คือคนทั้งปวงก็ชอบใจ คนทั้งปวงก็ชอบใจ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าคริสตชนหรือผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นจะต้องเป็นผู้ที่กระทำให้ผู้อื่น ผู้อื่นมีความ ชอบใจหรือเรามีเราต้องมีอิทธิพลที่ดีใน ชีวิตของคนอื่นแล้วคนอื่นเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในการเป็นคริสเตียนของเรานะเหมือนในลูกาบทที่สองข้อที่ห้าสิบสองก็ได้พูดถึงองค์พระเยซูคริสต์บอกว่าแล้วพระองค์ก็จำเริญขึ้นทั้งในด้านสติปัญญาร่างกายและเป็นที่ชอบเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวง เราเป็นที่ชอบเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและเราต้องเป็นที่ชอบต่อหน้าคนทั้งปวงเช่นเดียวกันเพื่ออะไรเพื่อว่า ในพระธรรมของพระเจ้ามัทธิวก็ได้พูดถึง ความสว่างหรือการเป็น ความสว่างการเป็นตะเกียงนะก็บอกว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่เราทำท่านทั้งหลายทำเขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคริสเตียนของเราจะต้องเป็นคริสเตียนที่ให้คนอื่นเห็นแล้วชอบใจ แล้วก็ไม่ใช่ให้คนอื่นเห็นแล้วเหนื่อยใจอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับการเป็นคริสเตียนของเราคนอื่นจะมาเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ของคริสเตียนเช่นเดียวกันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ที่เราได้เห็นถึงการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความรักซึ่งกันและกันนะในกลุ่มแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการช่วยเหลือผู้อื่นการสรรเสริญพระเจ้ามีการนมัสการหรือสามัคคีธรรมร่วมกันอยู่ตลอดเวลาจึงเป็นเหตุให้ พระเจ้าได้ทรงอวยพรให้คนที่กำลังจะรอดนะเข้ามาในกลุ่มก็คือการได้มีโอกาสกลับใจและตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะขยายอาณาเขตอาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้าออกไปสู่คนทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่เราจะเป็นหนึ่งในคริสตชนนั้นที่จะเป็นที่ชอบต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวงและจะเป็นเหตุให้คนทั้งปวงมาเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเช่นเดียวกันขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรหนุนใจพี่น้องทุกท่าน ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ไม่เอ่อไม่ใช่เป็นสิ่งที่ธรรมดาเลยที่เราจะทำให้คนอื่นได้เห็นถึงพระเจ้าให้เราขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมเสริมกำลังเรี่ยวแรงเราที่จะมีกำลังขึ้นในการสรรเสริญพระเจ้าต่อไป ขอบพระคุณพระเจ้าขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่ที่ข้าพงทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระองค์ได้เห็นถึงการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องคริสเตียนในยุคแรกแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันการมอบความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับผู้อื่นและการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามัคคีธรรมร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนทั้งหลายที่เห็นแล้วก็ชอบใจขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ชีวิตของข้าพงทั้งหลายจะเป็นเหมือนกับคริสตชนยุคแรกเช่นเดียวกันที่มีความเชื่อเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักซึ่งกันและกันและจะไม่ขาดการนมัสการสรรเสริญพระองค์ในทุกๆวันพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังเรี่ยวแรงพี่น้องทุกท่านในเช้านี้ให้มีกำลังขึ้นในการดำเนินชีวิต ในการรับใช้มีความเชื่อที่มั่นคงในพระองค์และเป็นผู้หนึ่งที่จะนำคนทั้งหลายมาเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ตลอดไปขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่านพระเจ้าอวยพรค่ะ